ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ชื่อแป้งนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเอ่อน้องๆ เป็นคนตัวเตี้ยไง เนี่ยน้องๆ เอ้าน้องคนนี้ชื่ออะไร
ที่ไหนค่ะ
ชื่อน้องใหม่นะคะ
ก็ไม่บ้านบ้านใครเนาะ เราก็ไม่รู้ดิเพราะว่าเราอยู่ชนบท
บ้านไหน เราก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะเราขับมา เราขับรถมาไกลมากเลยค่ะ นี่เพื่อนมีแต่เพื่อนๆกันค่ะ
ดูทางนะคะ
ไม่มันจะบ๊ายบายหน่อย
อ่า อันนี้ชื่ออายนะคะ นี่ชื่อแป้งค่ะ ชื่อน้องไหม อ่าน้องไหมไม่แอปเลยอ่ะ ในกล้องนะ อ่า พี่สุดก็คือเรานะ เนี่ยพี่ ส่วนนั้นเนี่ยน้องอันนี้ก็น้อง
นี่นางสุดค่ะ นี่นางสุดอันนี้คนกลาง
น้องสุดคนกลาง อายุเท่าไหร่อ่ะ อายุเท่าไหร่บอกให้เขารู้หน่อย
สิบสองค่ะ
สิบสาม
สิบห้าค่ะ เออ เราสิบห้าแต่เราหน้าเด็กว่ะ หน้าเด็กที่สุดเลยดูดิ แต่เราแต่งเฉยๆ
เราหน้าแก่ว่ะ
พี่น่าแก่สุดแล้วก็พี่ดำอ่ะ
เฮ้ย เรายี่สิบสองแล้วนะ
หน้าเด็กไหมคะ
ดูพระอาทิตย์ตกดินสิคะสวยมาก
เฮ้ยเราไปขี่ที่ไหนต่อดีนะคะกลับแล้ว
เราจะ
เฮ้ย เราว่าเราไปทางนู้นกันเถอะ
เราไปตรงนู้นเลย เราไปไกลๆเลย
โอ้ตีโค้งแล้วอะ
โอ้ยแม่งเอาจริงเหรอ
ใช่ ไม่ต้องกลัวลูก เดี๋ยวเราจะไปทางไกลๆกันนะคะ
น้ำมันหมดช่างแม่ง
อยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะ เราขับกันมายี่สิบกว่าโลแล้ว
นี่ปิดเครื่องแล้วเหรอ
แล้วแบบแวะเติมน้ำมันเยอะมาก ตอนแรกก็พกขวดน้ำมันมาด้วยตั้งหลายขวด แต่ว่ามันหมด
จำปาทิ้งหมดแล้วค่ะ
อืม
ไอ้ก็มีนะแบบก๊อปอ่ะ
แอป add เป็นเฟซ add เฟซเป็นเพื่อนได้นะ add เป็นเพื่อนในเฟซได้นะ ชื่อเฟซว่า no casanovi N ใหญ่แล้วก็ O อันเอ่อเว้นวรรคแล้วก็ Casanovi C A S S A N O V Y
เออ
no Casanovi
เออ ได้ยังได้ยัง
หรือว่าอีเมล อีเมลก็ชื่อว่า
เดี๋ยวพาพี่ก่อนมันทำไมอ่ะ ไปแย่ง
วาวาวา
ไหมมันจะได้ไหมลองไปเร็ว
วาวาวา underscore v a v a v a underscore
รีบขึ้นเดี๋ยวรถดับ เร็วเร็วเร็ว
underscore เอ่อโอ้ย
โอ้ยแม่มึงอ่ะ
v a v a v a underscore
โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้องไหม
ห้าศูนย์หนึ่งสี่หนึ่ง
โอ้ย
at hotmail dot com นะคะ เป็นคนที่หัวเถิกมาก เราจะสี่โชว์ใครหัวเถิกกันกัน ใครหัวเถิกกว่า
ว่าอะไร
อ่า เอ้ยเรียกไม่ได้เดี๋ยวรถคว่ำ เราไปขโมยรถเอ่อชาวนาแถวนี้มา ตอนแรกเราขับรถสกูปี้มา แต่แบบน้ำมันมันหมดอ่ะ ก็เลยยืมพวกหนุ่มๆหนุ่มๆมันให้ยืมแล้วก็กลับมาไกลเลยเพอว่าอยากเที่ยวก็เลยเที่ยวให้ไกลอ่ะดูวิวเลยเนี่ย
อ๋อ ดูวิววิววิว
โอ้โห
เฮ้ยแม่มึง
น่าอยู่ น่าอยู่มากค่ะ
น้องไหมกิน
โอ้ย
น่า
น้ำ
ดูน้องขับค่ะเกียร์เกียร์สาม
อยู่ เด็กๆขับค่ะ ให้น้องขับส่วนพี่มันนั่งค่ะ สบาย สบายมาก
เฮ้ยนี่บ้านใครวะ
สวยมากเลยค่ะ
ที่นี่เราก็ไม่รู้ว่าที่ไหน เราไม่รู้ว่าบ้านใครไม่รู้อะไร
เฮ้ยไม่กลัวเหรอ
เราไม่กลัวค่ะ เพราะว่าเราพ่อเราเป็นตำรวจ ไม่มีใครกล้าไปเพราะว่า
ถ้าเราหายไปแล้วเรียบร้อย
ไอไอพอดของเรามีเออเขาเรียกว่าอะไรนะ
จี พี เอส ค่ะ
เออมี จี พี เอส บอก
เฮ้ยแต่ว่ามันต้องเข้าเน็ตไม่ใช่
อะไรนะ
เข้าเน็ต
ไม่เข้าก็มีค่ะ ถ้าเกิดพ่อเรามีเซิร์ฟเวอร์เชื่อมต่อกับพ่อเราอยู่
สวยไหมคะ
รับรองค่ะ
แม่งข้างหลังแล้วอ่ะ
เราไม่ตายเราตายยาก
โอ้ โหห่างชนบทมาเยอะเลยค่ะ
ใช่ค่ะ เราต้องดูสถานด้านหลัง ก็จะเป็นแม่น้ำริมคลอง
โอ้คนขับก็กวนตีนด้วยอะไรด้วยค่ะ
ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้
เฮ้ยกูใส่เกียร์
<laughs> รั่ว
เอ้ยแม่งไปไหนวะ
สาม
ค่ะ เป็นคนที่รั่วมากและมีความสุขที่สุดในโลกเลย
เฮ้ยกูว่าออกมาจากพุทราแล้วเฮีย
ตอนนี้ก็แต่งตัวแบบไม่
เฮียออกมาจากพุทราแล้ว
ยังไหมอ่ะ
เคยแต่งมาก่อน <laughs> เพราะว่าแกล้งเป็นทอม แต่เป็นแม่คืออะเราแอบแบ๊
ก็เลี้ยวกลับเลย
ว
เลี้ยวกลับปะ ถ้าเลี้ยวกลับพี่ได้กี่เลยเฮ้ยแต่ตรงนั้นน่ากลัวว่ะ
ตรงไหนเอ่ย
โอ้ เดี๋ยวรถดับก่อน เอาลงลงลง
เราก็มาถึงอีกจุดจุดหนึ่งเราขับมาได้ยังไม่ถึงหนึ่งโลเลย
อ่ะ เราอันนั้นก่อนไม่ถ่ายอีกแป๊บเดียวเสร็จแล้วกลับ
เดี๋ยวเราไปก่อนนะเดี๋ยวจะมาอีกคลิปหนึ่งเข้าใจไหมคะ
เออ
บ๊ายบายไหมบ๊ายบายบ๊ายบาย
โอ้ย บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะไม่ใช่รถเรานะเราไปยืมเขามา